เกิดอะไรขึ้นนะครับ
เอ่อช่วง ช่วงนั้นนะช่วงเป็นฝนตกหนักนะครับ ผมก็อยู่ตึกอีกหลังหนึ่ง ก็เปิดหน้าต่างไว้ แล้วก็เห็นนะครับว่ามี ไรเดอร์กับมี รถกับขายกับข้าวเนี่ยจอดอยู่ตึกอีกฝั่งหนึ่งของที่บ้านผมนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีเสียงฟ้าผ่าแบบแรงๆเลยอันนี้เห็นกับตาเลยนะครับว่าฟ้าเนี่ยผ่า พอผ่าลงมาแล้วก็อีกสักไม่เกินหนึ่งนาทีก็มีเสียง เหมือนฟ้าผ่าอีกนะครับแล้วก็มีแสงวาบอยู่ใกล้ๆผมนะครับแล้วก็ผมมองเข้าไปเห็นว่ามันเกิดประกายไฟมันเริ่มลุกนะควันมันขึ้นแล้วก็ เห็น หนุ่มไรเดอร์กับรถแม่ค้าเนี่ยก็รีบขับรถออกมาครับ
คาดว่านี่น่าจะเกิดจากฟ้าผ่าหรือเปล่าครับ
น่าจะใช่เกิดจากฟ้าผ่าเพราะว่า ไอ้แสงที่สองเนี่ยมันอยู่ใกล้เรามากครับแล้วก็ พอสิ้นแสงไปเนี่ยก็มีประกายไฟแล้วก็มีเสียง คือเป็นเสียงที่ระเบิดที่อยู่ในตามคลิปเลยนะครับ
ครับ และตอนนี้มีการซ่อมแซมหรือยังครับ
เห็นการไฟฟ้าเขามาดูนะครับว่าว่าเขาจะต่อตรงให้นะครับไม่ไม่ต้องใช้มิเตอร์แต่ที่ผมบอกว่าภายในของผมอ่ะก็คือสายไฟเนี่ยมันไหม้ทั้งสองห้องเลยนะครับ ขนาดเราสับคัทเอาท์ลงแล้วนะครับนี่ตอนนี้ตู้ไหม้แล้วก็สายภายในไหม้ครับแล้วก็ พอเราแก้ไขเสร็จแล้วค่อยให้ไฟฟ้าเนี่ยเขามา ติดตั้งมิเตอร์ใหม่ครับ
และพี่ทราบไหมครับว่าพ่อพ่อค้าขนมไรเดอร์เนี่ยวันนั้นน่ะ มีได้รับบาดเจ็บหรือเปล่าครับ
อืมไม่น่าได้รับบาดเจ็บครับเห็นเขา ตามคลิปมาครับว่าขี่รถออกไปทั้งทั้งสองคันเลยทั้งรถแม่ค้าแล้วก็หนุ่มไรเดอร์ครับ
ครับ แล้วโดยปกติบ้านหลังนี้มีคนอยู่ไหมครับ
ก็มีนะครับก็มีคนอยู่ปกติครับ มีคนอยู่ทุกวันครับแต่ว่าวันที่เกิดเหตุไม่มีคนอยู่ครับ
อืม โอเคครับ
ครับผม